เลขมงคลคนเกิดวันพฤหัสบดีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นเลขอะไร ดูกันเอาเองนะครับ ผมจะไม่พูด ผมจะไม่บอกนะฮะ เผื่อคุณกับผมเห็นไม่ตรงกันนะครับ ไม่ใช่อะไร ผมเองจะได้ไม่ไปขัดลาภคุณนะครับ ดังนั้นให้คุณดูเอาเอง น่าจะดีที่สุดนะครับ อ่า พอมองเห็นนะที่ปลายนิ้วผมชี้นะครับ คุณเห็นเป็นเลขอะไร เอาตามที่คุณเห็นนะ ใครไม่เห็นก็คิดซะว่ามันยังไม่ใช่จังหวะของเรานะ ส่วนใครเห็นตีความหรือดูเอาเองนะครับ อย่าไปสนใจว่าคนอื่นเห็นว่าอะไร สำคัญที่สุดคือคุณเห็นอะไร หรือจะคุณจะเรียงจากบนลงล่าง หรือคุณจะเรียงจากล่างขึ้นบน หรือคุณจะกลับไปกลับมาสลับไปสลับมา อันนี้ก็ตามใจ บางคนจะมีเคล็ดลับเอาไปบวกลบคูณหารใส่สูตรตอบสมการอะไรอีกก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณ ที่สำคัญคือจะพิจารณานำไปใช้ในวันไหนๆของสัปดาห์นี้ อันนี้ก็สุดแท้แต่นะครับ ทีนี้มีเหตุจะใช้เลขกันทุกวันนะฮะ บางคนก็เอาไปใช้เรื่องของเลขทะเบียน เลขบัตร เลขคิว เลขซิม เลขรหัสต่างๆ เช่น รหัสมือถือ รหัส เอ ที เอ็ม รหัสเซฟ หรืออะไรก็ตามนะครับ ที่คุณรู้สึกว่าคุณกำลังต้องการเลขที่เป็นมงคลสำหรับคุณในช่วงนี้ เพื่อจะนำไปใช้ ถ้าสนใจก็ลองไปใช้ดูนะฮะ ขอให้โชคดีกันนะครับ